กันได้นะครับทักทายยามเช้าสวัสดียามเช้ากันนะครับผมพี่น้องชาวเดี่ยวนะครับผม ว่าจะ ให้ฟังเสียงนกก็ไปหมดแล้วครับเมื่อกี้เรียงร้องกันอยู่เลยนะครับผม ได้ยินเสียงน้องหล่อมาถ่ายวิดีโอนกก็ไปแล้ว <laughs> เพราะก็ไม่อยากธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม <laughs> ในเวลาถ่ายคลิปนะครับยามเช้านะครับก็สวัสดียามเช้านะครับผม ถึงจะมืดหน่อยแต่แสงสว่างของท้องฟ้าก็กำลัง สอดแสงธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม บรรยากาศสวยงามของท้องฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับผม ท้องฟ้านะครับ สวยงามนะครับสวยงามนะครับผม ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับเนี่ยครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับความสวยงามนะครับผมน้องหล่อก็ได้โอกาสถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> เอาบรรยากาศสวยๆนะครับท้องฟ้ากำลังสาดขึ้นมานะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม แสงอาทิตย์ บรรยากาศสวยงามของท้องฟ้านะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับผม ท้องฟ้านะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วตี 5:30ครับผมตี 5:30เนาะ ตี 5:30นะครับผมน้องหลอกก็ได้โอกาสนะครับผม เริ่มร่อน ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับผมภูเขานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะไม่รู้ว่ามีภูเขาหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากเริ่มเปลี่ยนสีไปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมดูท้องฟ้า บรรยากาศสวยงามของท้องฟ้านะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับผม ท้องฟ้านะครับ สวยงามนะครับสวยงามเริ่มเปลี่ยนสีไปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมดูท้องฟ้าไปกันได้นะครับทักทายยามเช้าสวัสดียามเช้ากันนะครับผมพี่น้องชาวเดี่ยวนะครับผม ว่าจะ ให้ฟังเสียงนกก็ <laughs> ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวเดียวได้ดู เอาบรรยากาศสวยๆนะครับท้องฟ้ากำลังสาดขึ้นมานะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม แสงอาทิตย์ สอดแสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับผมความงามนะครับความสวยงามของท้องฟ้านะครับผม แถวนั้นมีเมฆแบบนี้ไหมครับผมของหาเมฆนะครับเห็นไหมครับผมความงามของท้องฟ้านะครับผม <laughs> ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวเรียวได้ดูความสวยงามของท้องฟ้านะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ ยามเช้าตรู่นะครับ ยามเช้าตรู่นะครับผม ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว ตี 5 ตี 5 ครึ่งครับผม ตี 5 ครึ่งเนาะ ตี 5 ครึ่งนะครับผม น้องหล่อก็ได้โอกาสนะครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ เอานะครับผม ครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับเนี่ยครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไปกันได้นะครับ ทักทายยามเช้า สวัสดียามเช้ากันนะครับผม พี่น้องชาวเรียวนะครับผม ว่าจะ ให้ฟังเสียงนกก็นกธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ความสวยงามของธรรมชาติมาฝากอีกแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทักทายความสวยงามของท้องฟ้านะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศ ยามเช้าตรู่นะครับ ยามเช้าตรู่นะครับผม สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องชาวเรียวครับผม สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้น้องหล่อก็ ตื่นทำกับข้าวใส่บาตรนะครับผม วันนี้ครับผม ท้องฟ้ากำลัง หาวิวสวยๆมาให้ฝากให้ชมนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ดูนะครับผม ถ้าสายเริ่มร่อน ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับผม ภูเขานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ ไม่รู้ว่ามีภูเขาหรือเปล่าครับผม ขอบคุณมาก บรรยากาศสวยงามของท้องฟ้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ครับผม ท้องฟ้านะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้ว ตี 5 ตี 5 ครึ่งครับผม ตี 5 ครึ่งเนาะ ตี 5 ครึ่งนะครับผม น้องหล่อก็ได้โอกาสนะครับผม เอาบรรยากาศสวยๆนะครับ ท้องฟ้ากำลังสาดขึ้นมานะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม แสงอาทิตย์ ความสวยงามของธรรมชาติมาฝากอีกแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทักทายเริ่มเปลี่ยนสีไปเนาะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ดูท้องฟ้า สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องชาวเรียวครับผม สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้น้องหล่อก็ ตื่นทำกับข้าวใส่บาตรนะครับผม วันนี้ครับผม ท้องฟ้ากำลังหาเมฆนะครับ เห็นไหมครับผม ความงามของท้องฟ้านะครับผม เอาบรรยากาศสวยๆนะครับ ท้องฟ้ากำลังสาดขึ้นมานะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม แสงอาทิตย์ <laughs> ได้โอกาสมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวเรียวได้ดูก็ไปหมดแล้วครับเมื่อกี้เรียงร้องเงียอยู่เลยนะครับผม ได้ยินเสียงน้องหล่อมาถ่ายวิดีโอนกก็ไปแล้ว <laughs> เพราะก็ไม่อยากนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับเด็กครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับไอ้คนนี้ก็จะขึ้นแรงกว่านี้นะครับผมตอนนี้เอาตอน เช้าปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะครับผม เห็นไหมครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จะธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม เริ่มร่อน ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับผมภูเขานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะไม่รู้ว่ามีภูเขาหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากผมขอบคุณมากครับผม ไปกันได้นะครับทักทายยามเช้าสวัสดียามเช้ากันนะครับผมพี่น้องชาวเดียวนะครับผม ว่าจะ ให้ฟังเสียงนกก็นกเริ่มร่อน ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับผมภูเขานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะไม่รู้ว่ามีภูเขาหรือเปล่าครับผมขอบคุณมากเริ่มร่อน ภูเขาขึ้นมาแล้วนะครับผมภูเขานะครับผม <laughs> เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะไม่รู้ว่ามีภูเขาหรือเปล่าครับผมขอบคุณมาก หาวิวสวยๆมาให้ฝากให้ชมนะครับผม ขอบคุณมากครับดูนะครับผม ถ้าสายเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนสีไปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมดูท้องฟ้าไปกันได้นะครับทักทายยามเช้าสวัสดียามเช้ากันนะครับผมพี่น้องชาวเดียวนะครับผม ว่าจะ ให้ฟังเสียงนกก็นกผมขอบคุณมากครับผม นะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับเด็กครับผม ขอบคุณมากเลยนะครับไอ้คนนี้ก็จะขึ้นแรงกว่านี้นะครับผมตอนนี้เอาตอน เช้าปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะครับผม เห็นไหมครับผมเนาะ คลิปนี้ก็จะธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สอดแสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับผมความงามนะครับความสวยงามของท้องฟ้านะครับผม แถวนั้นมีเมฆแบบนี้ไหมครับผมเขาก็ไปหมดแล้วครับเมื่อกี้เรียงร้องเงียอยู่เลยนะครับผม ได้ยินเสียงน้องหล่อมาถ่ายวิดีโอนกก็ไปแล้ว <laughs> เพราะก็ไม่อยากเปลี่ยนเริ่มเปลี่ยนสีไปนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมดูท้องฟ้าธรรมชาติความสวยงามของตอนเช้านะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับเอา สอดแสงพระอาทิตย์ขึ้นมานะครับผมความงามนะครับ ความสวยงามของท้องฟ้านะครับผม แถวนั้นมีเมฆแบบนี้ไหมครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ ความสวยงามนะครับ ผมน้องหลอก็ได้โอกาสถ่ายคลิปนะครับ ผม <laughs> หายกว่านี้ก็จะขึ้นแรงกว่านี้นะครับ ผมตอนนี้เอาตอน เช้าปลอดโปร่งปลอดโปร่งนะครับ ผม เห็นไหมครับ ผมเนาะ คลิปนี้ก็จะส่งเสียงให้ได้ยินนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมนี่ครับ เริ่ม สวัสดียามเช้าครับ พี่น้องชาวเลียวครับผม สวัสดียามเช้านะครับ ผมวันนี้น้องหล่อก็ ตื่นทำกับข้าวไต่บาตรนะครับ ผมวันนี้ครับ ผมฟ้า